อิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ในภูมิภาคเอเชีย ยกย่องพระมหากษัตริย์เปรียบดั่งสมมุติเทพ มีเครื่องราชกุฏภัณฑ์อันเป็นเครื่องใช้สำหรับพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะ เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งราชาธิบดี เช่นเดียวกับศาสตราวุธประจำกาย ที่แม้แต่โลกตะวันตกในยุคโบราณ ก็ปรากฏให้เห็นว่าผู้เป็นกษัตริย์จะถือคทาอยู่ในพระหัตถ์เสมอ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจในการปกครอง ไม่ใช่เพื่อการสู้รบแต่อย่างใด แม้ในปัจจุบันการปกครองต่างๆจะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบสมัยใหม่ แต่หลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยที่ยังคงมีสถาบันกษัตริย์ ก็ยังคงอนุรักษ์เครื่องใช้สำหรับกษัตริย์ และสืบทอดโบราณราชประเพณีสำคัญไว้ให้มากที่สุด เพื่อประกาศถึงการเป็นชนชาติที่มีอารยธรรมอันยาวนาน แสดงถึงความยิ่งใหญ่ทางวัฒนธรรมที่นับวันจะหาชมได้ยาก พระมหากษัตริย์ไทยทรงมีพระราชฐานะเป็นจอมทัพไทยอันเป็นตำแหน่งสูงสุดของกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ มีพระยศทางการทหารคือ พระยศจอมพล จอมพลเรือ และจอมพลอากาศ ซึ่งพระมหากษัตริย์จะมีพระยศและทรงดำรงตำแหน่งทันที หลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สำหรับองค์จอมทัพไทยมีฉลองพระองค์แบบทหารว่าด้วยเครื่องแบบจอมทัพ และมีคทาจอมพลประเภทพระคทาเครื่องต้นสำหรับพระมหากษัตริย์ เป็นเครื่องประดับพระเกียรติยศที่สำคัญ อันเป็นสิ่งบ่งบอกถึงพระบรมเดชานุภาพทางทหาร ตามโบราณราชประเพณี และพระคทาแต่ละองค์จะมีการออกแบบที่รวบรวมเอกลักษณ์ของงานศิลป์ชั้นสูงไว้ด้วย เพื่อถวายพระเกียรติสูงสุดต่อองค์จอมทัพไทย เรียกว่าพระคทาจอมทัพไทย พระคทาจอมทัพไทยปรากฏขึ้นครั้งแรกในประวัติศาสตร์รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยกองทัพบกทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีทวีธาภิเษกสมโภชเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พระคทามีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกตัด ส่วนยอดเป็นรูปช้างสามเศียร เหนือหัวช้างเป็นพระเกี้ยว ทรงเริ่มใช้พระคทาจอมทัพไทยภายหลังจากที่ทรงปรับปรุงกิจการทหารเป็นแบบสากล ซึ่งพระคทาจอมทัพไทยองค์แรกนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้เป็นประจำตลอดรัชกาล พระคทาจอมทัพไทยองค์ที่สองสร้างขึ้นเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ซึ่งมีลักษณะคล้ายพระคทาองค์แรกต่างกันตรงส่วนยอดเป็นยอดมงกุฎและมีลายเฟืองอยู่ที่แกนกลางใต้ฐานของยอดมงกุฎโดยรอบ พระองค์ทรงใช้ในช่วงต้นรัชกาลแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแบบพระคทาใหม่มีลักษณะป่องตรงกลางและคอดเรียวไปทางปลายและยอด ยอดพระคทาเป็นรูปพระครุฑพ่าตามแบบพระราชลัญจกรประจำแผ่นดิน ใต้พระครุฑพ่าเป็นลูกแก้วรองฐานบัวหงายส่วนปลายเป็นลูกแก้วและยอดบัวกลุ่มสี่ชั้น ถือเป็นพระคทาจอมทัพไทยองค์ที่สามซึ่งพระองค์ทรงใช้ตลอดรัชกาล จากนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงใช้เป็นครั้งคราว ต่อมาได้มีการจัดทำพระคทาจอมทัพไทยเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยพระคทาจอมทัพไทยองค์ที่สี่จัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสที่ทรงมีพระชนมายุครบสี่สิบพรรษา และพระคทาจอมทัพไทยองค์ที่ห้าจัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษกฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี พระคทาจอมทัพไทยที่กองทัพได้จัดทำขึ้นเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระมหากษัตริย์นั้นมีขั้นตอนการจัดทำถูกต้องตามแบบธรรมเนียมประเพณีอย่างสมพระเกียรติเพื่อเป็นเครื่องหมายของความจงรักภักดีของเหล่าทหารที่มีต่อองค์พระประมุขผู้ทรงเป็นจอมทัพของทหารไทย เพื่อทรงใช้พระคทาจอมทัพไทยในโอกาสพิธีทหารที่เป็นการรวมจิตใจของทหารทุกเหล่าทัพเช่นพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ พิธีปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล พิธีพระราชทานประดับยศนายทหารชั้นนายพล ซึ่งมีความหมายเป็นอย่างยิ่งต่อขวัญและกำลังใจของทหารไทยทั้งปวง